สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโมในรายการแกะกล่องค่ะ วันนี้โมมีกล่องที่จะมาช่วยเพิ่มความรวดเร็ว ความสะดวกสบายให้กับคุณพ่อบ้านแม่บ้านในการเข้าครัวในแต่ละครั้งกันค่ะ และวันนี้ในกล่องจะเป็นอะไร เราไปแกะกล่องชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ และนี่คือชุดกล่องมีดสแตนเลส ในกล่องนี้จะมีเป็น 3 ชิ้น เซต 3 ชิ้นนะคะ เรามาดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะ มีดใบแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นมีดที่เคลือบด้วยสารเซราคาบล้ำ มีช่องรูพิเศษนะคะ สามารถใช้หั่นชิ้นเนื้อหรือว่าหั่นผักได้โดยที่ไหลลื่นค่ะสำหรับมีดตัวที่ 2 นะคะ ตัวนี้จะเป็นใบมีดที่มีพร้อมกับหัว 2 แฉกนะคะสำหรับหั่นขนมปังหรือว่าไส้กรอกนะคะ แล้วก็สำหรับตัวที่มีหัวปลายแหลมนะคะ ที่มี 2 แฉก ตัวนี้สามารถใช้หยิบจับชิ้นเนื้อขึ้นมาได้เลย หรือว่าจะหยิบจับขนมปังขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะสำหรับมีดใบที่ 3 นะคะ เป็นมีดใบเล็กปลายแหลม สามารถใช้แกะสลักได้ ปลอกเปลือกผลไม้ได้ เพื่อเพิ่มความสวยงามได้นะคะสำหรับชุดเซตมีดสแตนเลส 3 ชิ้นนี้นะคะ มาพร้อมกับราคาพิเศษจากราคาปกติ 150 บาท ลดเหลือเพียง 140 บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคาโปรโมชั่นนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 65 เท่านั้นค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถมาเลือกซื้อที่โกลบอลเฮ้าส์สาขาพังโคนได้เลยค่ะ หรือว่าท่านไหนที่ไม่สะดวกมาเลือกซื้อเองนะคะ สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ออนไลน์ด้านล่างที่นี้ที่โมขึ้นให้เลยค่ะ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โมในคลิปถัดไปด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าเรามาลุ้นกันว่าโมจะมีกล่องอะไรมาแกะให้ท่านผู้ชมดูค่ะ และวันนี้หมดเวลาของโมแล้ว โมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะโกลบอลเฮ้าส์แอร์เย็นช็อปเพลินเดินสบาย สวัสดีค่ะ